วันนั้นมายืนตรงนี้ผมก็บอกถ้าประชาธิปไตยมันชัว่วก็เลิกมันไปคนก็พากันมาเถียงผมอีกมีนักวิชาการจำนวนหนึ่งครับเดินตามก้นฝรั่งแล้วก็มานั่งเถียงกับผมเรื่องระบอบประชาธิปไตยพ่อแม่พี่น้องเราไปย้อนดูสิครับผมพูดระบอบประชาธิปไตยไหมผมไม่ได้พูดระบอบประชาธิปไตยแล้วพวกนักวิชาการพวกนั้นที่มาเถียงผมเนี่ย พอผมพูดเรื่องคณะราษฎรมันบอกว่าไกลเกินไปต้องขอบคุณเมื่อสักครู่ท่านจาันทร์ท่านสวงท่านขึ้นให้ดูตั้งแต่สองสี่เจ็ดห้าไม่พูดคณะราษฎรแล้วพูดอะไรล่ะก็ในเมื่อพวกคุณสมมาทานคณะราษฎรเป็นศาสดาของคุณพวกคุณใช้ประชาธิปไตยอะไรก็ไม่รู้เป็นสารณะแล้วก็มาอธิบายกับประชาชนว,ว่าระบอบประชาธิปไตยผมไม่ได้พูดคําว่าระบบประชาธิปไตยนะครับ คณะราษฎรยังไม่ได้พูดคําว่าระบอบประชาธิปไตยเลยสหมมาหา์อะไรท่านไปเปิดดูประกาศคณะราษฎรฉบับที่หนึ่งคณะราษฎรก็ไม่ได้พูดคําว่าระบอบประชาธิปไตยคณะราษฎรใช้คําว่าการปกครองแบบอย่างประชาธิปตไตยแปลว่าอะไรครับแล้วรัฐธรรมนูญตั้งแต่ธรรมนูญปกครองแผ่นดินซึ่งเดิมทีคณะราษฎรเอาไปทูนเกล้าเนี่ยกะจะให้ใช้เลยนะครับ แต่ด้วยพระปีชาสามารถของรนกลราชการที่เจ็จะไปนั่งแก้ทําไมก็วงเล็บไว้ว่าชั่วคราวมันเลยกลายเป็นธรรมนูญปกครองชั่วคราวแล้วก็มาเป็นฉบับ10บธันวาคม2475ฉบับต่อจากฉบับที่คณะราษฎรยกร่างมาจนกระทั่งไล่เรื่อยมาจนมาถึงฉบับ2492ครับมันถึงเขียนคําว่าระบอบประชาธิปไตยเข้าไปนอกนั้นเนี่ยมันเขียนแต่แค่ว่าปกครองอย่างไรพระหมหากษัตริ์ทรงเป็นประมุขผมถึงได้บอกไงว่า บ้านเมืองเราปกครองในระบอบราชาธิปไตยตามรัฐธรรมนูญไอ้คนที่มันพูดระบอบประชาธิปไตยรู้ไหมครับว่ามันต้องการอะไรท่านไปเปิดดูตอน2 4 9 2ที่มีรัฐธรรมนูญฉบับ2492ที่พูดเรื่องระบอบประชาธิปไตยจอมพลปอเป็นนายกอยู่ตอนนั้นท่านไปเปิดดูในประวัติศาสตร์สิครับจอมพลปอต้องการอะไรโดยเฉพาะลองไปเปิดดูแม้กระทั่งฝรั่งยังเขียนเลยว่าจอมพลปอต้องการอะไร ท่านลองคิดดีครับจอมพลปอต้องการอะไรจอมพลปออยากเป็นอะไรครับเพราะฉะนั้นอย่ามาพูดโดยเฉพาะไอ้พวกนักวิชาการตามก้นฝรั่งทั้งหลายที่มานั่งเถียงกับผมว่าระบอบประชาธิปไตยมันจะชั่วได้ยังไงก็ใช่สิเหมือนเวลาพูดเรื่องศาสนาศาสนาจะชั่วได้ยังไงพวกมึงที่เป็นศาสนกต่างหากที่ชั่วเหมือนกันครับ เวลาถ้าคุณมาเถียงกับผมว่าระบอบประชาธิปไตยจะช่วยได้ยังไงผมได้พูดคําว่าระบอบไหมครับผมบอกว่าประชาธิปไตยไอ้พวกมาเถียงกับผมเนี่ยมันพูดคําว่าระบอบเพราะอะไรรู้ไหมครับมันจะเอาทฤษฎีมาข่มมันอยู่บนหอคอยงาช้างมันจะเอาทฤษฎีมาข่มผมพูดทางปฏิบัติทางปฏิบัติที่คุณเรียกว่าประชาธิปไตยที่คณะราชเรียาแบบอย่างประชาธิปไตยแล้วไอ้พวกนักการเมืองทั้งหลายไอ้พวกนักวิชาการทั้งปวงมันก็ยังพูดกันอยู่ไอ้ประชาธิปไตยนั้นต่างหากครับ ถ้าจะเอาตามมันประชาธิปไตยแปลว่าอะไรครับมันแปลว่าเลือกตั้งเลือกคนดีก็ได้ดีถูกไหมครับเลือกคนชั่วก็ได้ชั่วแล้ววันนี้มันเลือกคนดีหรือมันเลือกคนชั่วครับถ้ามันเลือกคนชั่วแล้วประชาธิปไตยจะดีหรือจะชั่วก็ชั่วแล้วถ้าประชาธิปไตยที่มันเป็นทางปฏิบัติไม่ใช่อทฤษฎีแบบที่มันยกระบอบมันชั่วจะเก็บไว้ทําอะไรครับ ถามพวกมันหน่อยถามพวกมันหน่อยว่าประชาธิปไตยของพวกมันคือเลือกคนมาใช่ไหมแล้ววันนี้ที่ทุกๆท่านขึ้นมาพูดเนี่ยเรื่องมันไม่ใช่เรื่องชั่วทั้งหลายหรอครับเรื่องเอาคาสิโนมาชั่วไหมครับเรื่องจะพากันยกแผ่นดินให้เขมรชั่วไหมครับเรื่องจะแจกเงินกันให้พี่น้องไม่รู้จักทํามาหากินชั่วไหมครับแล้วรจนาไปอีกไม่รู้จักี่เรื่องมันชั่วไหมครับแล้วประชาธิปไตยมันชั่วไหมครับแล้วเอามันเก็บไว้ทําไม เราก็ปฏิบัติให้ถูกประชาธิปไตยแปลว่าอำนาจอธทีปไตยอยู่ในมือพวกเราอยู่ในมือพี่น้องประชาชนทั้งหลายวันนี้เรามาเริ่มกันให้ถูกต้องครับมันต้องอยู่ในมือพี่น้องประชาชนและไอ้พวกที่มันบอกว่าผมพูดแบบนี้ผมต้องการให้มีเผด็จการพี่น้องว่าจริงไหมครับไม่จริงผมต้องการให้มีการปฏิวัติรัฐประหารไหมครับไม่จริงผมเนี่ยพูดอยู่เสมอว่าถ้าเกิดบ้านเมืองมันไม่สงบ คุณจะเข้ารักษาความสงบเรียบร้อยคุณก็ทำสิบรรดาพี่น้องทหารทั้งหลายแต่หน้าที่หลักของคุณจริงๆคือปกป้องอธิปไตยของบ้านเมืองเราซึ่งวันนี้พี่น้องทหารกำลังทำกันอยู่พี่น้องประชาชนสนับสนุนและกำลังช่วยกันรัฐบาลทำอะไรครับสอสอทั้งหลายทำอะไรครับแลอวอ้วสวทำอะไรครับแล้วประชาธิปไตยมันดีไหมครับประชาธิปไตยมันชั่วไหมครับและทำไมเราไม่ปฏิบัติให้มันถูกต้องล่ะครับ เราก็มาเริ่มตั้งหลักกันประชาชนมาคุยกันไอตอนคณะราษฎรพามาบอกว่าเป็นแบบอย่างประชาธิปไตยมันก็ยกอรัฐธรรมนูญมาแต่ทุกวันที่ผ่านมาจนถึงวันนี้ใครยกร่างรัฐธรรมนูญครับไอฉบับที่ว่าฉบับประชาชนเนี่ยไอฉบับ 2, 2 5 4ห้ใครยกร่างครับก็ไปพากันเลือกกันระดับจังหวัดมาและไอเลือกระดับจังหวัดได้มาจังหวัดละสิบคนและไอใ,ใครเป็นคนเลือกหนึ่งคนจากสิบคนนั้นครับสภาเลือก และนักวิชาการทั้งหลายที่เข้ามาใครเลือกครับสภาเลือกตกลงพวกเราล่างร่างรรมนูญเองเหรอครับมันก็ต้องมาเริ่มจากพวกเราเริ่มช่วยกันล่างรัฐมนูญกันเองทําความเป็นประชาธิปไตยแบบพวกประชาชนเราสิครับมันถึงจะถือได้ว่าเป็นประชาธิปไตยถ้าจะเรียกแบบนั้นแล้วต้องมาคุยกันครับว่าตกลงแล้วเนี่ยมันคืออะไรไอ้ที่ว่าประชาธิปไตยถ้าจะให้มันมีประชาธิปไตย แต่ถ้าถามผมแต่ดั้งแต่เดิมผมเอาตามที่ล้นเกล้าราชการที่เจ็จะได้ทรงพระราชทานพระองค์ท่านจะได้ทรงพระราชทานรัฐธรรมนูญให้บ้านเมืองเรามีการปกครองระบอบราชาธิปไตยตามรัฐธรรมนูญครับพี่น้องอย่าไปฟังตามพวกมันแล้วอย่าไปลงมติบ้าบอเวลามันบอกไปประชามติกาซิโนกันผมถามพี่น้องวันนี้มีคนอยู่สิบคนคนเก้าคนเป็นโจร เสนอให้ทำคาสิโนคนอีกหนึ่งคนเป็นพระบอกว่าอย่าเลยแล้วมันลงมติกันใครจะชนะครับ<ด>ไอโจรมันก็ชนะสิครับอย่าไปหลงคาลมมันไปทำประชามติเด็ดขาดเรื่องไม่ดีเรื่องเลวเรื่องชั่วทำประชามติไม่ได้ครับมันต้องล้มมันอย่างเดียวแล้ววันนี้รัฐบาลไม่ได้ทำหน้าที่จะมีรัฐบาลไว้ทํำไมครับ นายกรัฐมนตรีพูดก็แต่เรื่องส่วนตัวอดีตนายมนตรีที่เป็นพ่อนายมนตรีองปัจจุบันก็พูดแต่เรื่องส่วนตัวแล้วคนที่อยู่ในรัฐบาลทั้งหมดก็ขาดความสามารถในการที่จะดูแลบ้านเมืองเราวันนี้ต้องกลายเป็นพี่น้องทหารต้องกลายเป็นพี่น้องประชาชนทั้งหลายแล้วเรามีรัฐบาลไว้ทําไมครับผู้คนบอกว่าก่อนจะไล่ขเขมนไล่รัฐบาลกันก่อนเถอะ แล้วอย่าไปไล่แค่รัฐบาลครับไล่สอสอไล่สอวอไล่มันออกไปให้หมดไล่พวกคนที่อ้างเป็นตัวแทนทั้งหลายออกไปให้หมดแล้วเราประชาชนทำกันเองพี่น้องทหารมีหน้าที่ช่วยกันรักษาธิปไตยของบ้านเมืองพวกเราช่วยกันสร้างการปกครองที่มันเหมาะสมถูกต้องสำหรับพวกเรากันครับผมขอพูดสั้นๆแค่นี้ฝากพี่น้องไว้ด้วยครับขอบคุณมากครับ